넘어지다 หกล้ม 미끄러지다 ลื่นล้ม 물에 빠지다 จมน้ำ 떨어지다 หล่นลงมา 치이다 ถูกชน 베이다 ถูกบาด 데이다 ถูกลวก 부러지다 หัก 찢어지다 ถูกฉีกขาด 깁스 การใส่เฝือก 목발을 짚다 ค้ำไม้เท้า 꿰매다 เย็บ 만지다 ใช้ แตะสัมผัส 운행되다 ถูกทำให้เดิน ถูกทำให้วิ่ง 지연되다 ล่าช้าลง 자극적 ที่กระตุ้น 과다섭취 ดูดซึมมากไป 성인병 โรคชรา 빙판 พื้นน้ำแข็ง 화상을 입다 ลวก 붕대 ผ้าพันแผล 천만다행이다 การเต็มไปด้วยความโชคดี 하마터면 เกือบจะ แทบจะ 부딪히다 ถูกชน 문병 การไปเยี่ยมคนไข้ 가해자 ผู้ทำร้าย 피해자 ผู้เสียหาย 부상자 ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ 사망자 ผู้เสียชีวิต 용의자 ผู้ต้องสงสัย 항의하다 คัดค้านประท้วง 침입 การบุกรุก 취객 คนเมา 사기 หลอกลวง 절도 ลักขโมย 방화 การป้องกันอัคคีภัย 폭행 การทำร้าย 강도 การปล้น 뺑소리 การเผ่นหนี 체포하다 จับกุม 거주자 ผู้พำนัก 혐의를 받다 ถูกสงสัย 잇따르다 เรื่อยๆ ต่อเนื่อง 끈질끼다 พากเพียร มุมานะ 수사 การสืบสวน 대피하다 หลบภัย 번지다 แพร่กระจาย 신속하다 รวดเร็ว